ผมเป็นที่ครับภาคภูมิใจเนาะกับพี่น้องชาวอีสานครับเราได้มีโอกาสครับส่งศิลปินจากภาคอีสานครับเอ่อเข้าชิงรางวัลยังไงก็ปีนี้ครับฝากทุกผลงานการแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับไม่ว่าจะเป็นทางค่ายเพลงใหม่ครับผมช่องเพลงใหม่ครับสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดพี่น้องเข้าชมได้ครับผมเข้าติดตามได้ครับในช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับจะมีศิลปินหลากหลายพระเอกนางเอกของทีมงานสาวน้อยครับที่จะปล่อยซิงเกิลครับเพราะฉะนั้นฝากไว้กับแฟนๆมีใครบ้างครับศิลปินมากมายหลากหลายที่ รอกำลังใจจากแฟนๆที่จะให้ความรักความอุปการะความเมตตาครับบน เวทีค่ำคืนนี้ครับยังไงก็ไม่ผิดหวังกันแน่นอนครับทางด้านความสุขความสนุกสนานเนาะครับยังไงก็ขอบคุณมายังเวทีของรัตนศิลป์อินตาไทยราชครับขอบคุณสุริยาครับขอบคุณคุณหัวหน้าสุรชาติคุณเจี๊ยบทิติมาครับผมขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งเด้อครับที่ให้โอกาสกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเดินทางมาขึ้นเวทีแห่งนี้เวทีอันทรงเกียรติของทีมงานรัตนศิลป์อินตาไทยราชครับสำหรับค่ำคืนนี้อดใจรอแป๊บหนึ่งเนาะอ่ายังไงก็ ความสุขความสนุกสนานความสุนทรีบนเวทีแห่งนี้ครับเราจะสร้างสรรค์ความสนุกสนานให้กับแฟนๆได้สนุกสนานกันแน่นอนครับเพราะฉะนั้นพี่น้องมีงานมีการอยากได้ทีมงานครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดทำการแสดงในงานของท่านครับยินดีรับใช้แฟนๆและจากนั้นเรายังมีรถแห่ครับไม่ว่าจะเป็นลำเพลินเต้ยเสดิร์ดแล้วก็ลำแพนเต้ยเสดิร์ดครับก็มีรออำนวยความสะดวกให้กับแฟนๆจากนั้น ถ้าชื่นชอบในรูปแบบวาไรตี้ครับเราก็ยังมีสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์ครับศิลปินคุณภาพศิลปินที่ไว้ใจได้สร้างสรรค์ความสุขความสนุกสนานให้กับแฟนๆได้สนุกสนานกันอย่างเต็มรูปแบบครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับยังไงก็ สนุกสนานกันแน่นอนเนาะอ่ายังไงก็ฝากนะติดตามคิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดทำการแสดงที่ใดเนาะอย่าลืมเป็นกำลังแรงแชร์แรงใจกับผู้นำทีมงานครับโจ ยมนินทร์อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับแล้วก็หลากหลายศิลปินที่ครับกำลังจะปล่อยซิงเกิลครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน พระเอก วัดศิวดลครับผมอุ๋งอิง หลายๆศิลปินครับ นางเอก ที่กำลังมาแรงหลายๆนางเอกด้วยกันครับที่เรากำลังจะทยอยปล่อยทยอยทยอยทยอยปล่อยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะอ่าเพราะฉะนั้นอย่าลืมเป็นกำลังใจครับผมให้กับ สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดอีกค่ายเพลงหนึ่งครับที่กำลังจะปล่อยกันในตอนนี้ครับเพราะฉะนั้นสำหรับการแสดงของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนนี้ครับสนุกสนานกันแน่นอนครับเพราะฉะนั้นแฟนๆที่เดินทางมาถึงแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับกับทุกๆการแสดงที่เราจะนำความสุขความสนุกสนานให้กับแฟนๆได้สนุกสนานกันครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานพระเอกหนุ่มนางเอกสาวครับเดินทางมาสร้างสรรค์ความสนุกสนานให้กับแฟนๆฝากไว้นะครับฝากไว้ในความรักความเมตตาครับของทีมงาน
เอาให้มันหมดกันเด้อ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้หลากหลายศิลปินครับมาฝากเป็นลูกเป็นหลานครับผมฝากเป็นพี่เป็นน้องน้ำดื้อครับแฟนๆที่เดินทาง
ได้ได้ได้ไลฟ์เลย เอาไล่กันสนั่น สี่ห้าช่องบุญ
มาเป็น กำลังแรงเชียร์แรงใจครับผมเวลาครับตามเวลานัดหมาย สี่ทุ่มครับผมคือเวลาทำการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับตอนนี้ก็ จะถึงเวลาแล้วเนาะอ่ะยังไงก็ขอบคุณแฟนๆที่ครับรอคอยกับชมการแสดงของพวกเราศิลปินภูไทยครับเหลืออีกเวลาไม่กี่นาทีครับผมเหลืออีกเวลาไม่กี่นาทีวันนี้ไม่ว่าจะเป็นวัดศิวดลสุสายใยเพชรบ้านแพงครับหลายๆศิลปินครับศิลปินในดวงใจของแฟนๆมากันเพียบเลยเนาะมาสร้างสรรค์ความสนุกสนานให้กับแฟนๆคืนนี้ได้สนุกสนานกันครับอาจจะช้านิดหนึ่งก็ต้องขอกราบประทานอภัยครับเมื่อกี้นี้ขออนุญาต sample ดูเนาะก็รู้สึกว่าเอฟ
แดน
ซี ของแฟนๆ
แดนเซอร์ใช่ของรัตนสิงห์นะครับมาแรงนะครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอย่างเหนียวแน่นยังให้กำลังใจ
แต่ว่านักดนตรีเป็นชุดใหญ่ของ
ครับในการมาสำหรับค่ำคืนนี้ครับขออนุญาตด้วยเด้อครับอดใจรอแป๊บหนึ่งครับผมเวลาสี่ทุ่มตรง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งนะครับว่าผู้ใดมาแน่นะครับ มาวุ่นเลย
ครับในช่วงเวลาต่อจากนี้แฟนเพลงพี่น้องผู้ทรงเกียรติครับก่อนที่จะเข้าถึง ช่วงความสนุกสนานผลงานการแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับในอันดับต่อจากนี้ศิลปินของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมแล้วที่จะนำพามิตรรักแฟนเพลงเข้าสู่บรรยากาศความสุขความสนุกสนานรอยยิ้มและเสียงปรบมือดังๆต้อนรับการมาของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ลาจางว่าเปิด
เฮ้ยขนลุก
ประมาณกลาง
เอา เอานางเอกไฟขึ้น
แจ้ง
ขนลุกเลยพี่น้อง
อยู่ใน ตา
เปิดคนพี่น้อง
ลงไหลมา เบาพี่ชายอย่าตามมา เบาพี่ชาย อย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมา
แค่โชว์แรกก็เอาไปเลย เอาหัวใจ เอฟ ซี พี่น้องหน้าเวที รัตนศิลป์ไปเลยพี่น้อง
มาแล้วมาแล้วหมอลำเพลินมาแล้ว ลำเพลินทุ่งทุ่ง นี่ก็คือเอกลักษณ์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลนี้ขอเสียง เอฟ ซี สาวน้อยลำเพลินแล้ว
โอ้ยได้ใช้ฟังเจ้าทางสาวอีสานของส่งลงไปทงใจกวงลงทวงห่วงน้องนั่งเหลียวจ้องมาท่องเที่ยวเลี้ยวหาเห็นผู้ป่าในนาลงลงในน้ำจำตะกาเห็นในนายิ้มใส่เสียงกบใหญ่แอบห้องผู้ดังองค์กับน้ำเสียงเจ้าจ้าห้องทรงสะทวนเกียรตินาเจ้าแก่และแอแอบคงออกย้อนลงน้ำเลยหน้ากาบาดแดงอีสานควันปืนเกินแก่ดังเดียวนั่งละเดียวมาสมทงยังเอิดเดินไปตามคันนาตื่นสมใจยิ่งสิงเห็นคู่ผู้นางงามใหญ่อยู่นครที่ไทยเห็นสักไงเกียรติโอ้โดดน้ำโดดนี้ ชิมที่ดีใจเริ่มราแม่สาวโคนาขึ้นมานอนตามลม ในเขาพบมาตามลมพวกแม่ปลาเดินชมลอยลมวารี เกียรติโมโตกันจะนอนอาบน้ำสนุกใจกระโดดตีลังกาโอ้ยพวกพุงเพลงขึ้นมาถูกไม่เกียดจะนาจะจะร้องบัว แม่ละงำหน้างออย่างโลกนึกอยากขอโทษโกรธแฟนไม่ชวนส่วนแต่แต่ละสายแดนผู้ควรพ่อกบใหญ่ห้วยหวนมาสุรินทร์ยังกัน
สัญญารอไปทำน้องมันโมสัญญารอไปทำน้องมันโมฝนตกลงตะโมน้องบ้านเย็นในรถเย็นไหลคนตักไข่เดียวลงไปหน้าเดินผู้ของนางทางไหล อีสานเอาเอ้ยเห็นแต่ต้องเที่ยวเอิ้นโยนตะเวลาขับคอยสาวน้อ ไปอวนทุกสิ่งล้วนทองทิ้งแดนกลางน้ำตะการใจชายไม่ไก่ยามดีพี่มาน้อยมาเซเนี่ยทางกินอย่างมาคนจนแต่แต่ทองไอ้และน้องบัดขึ้นคือลงขึ้นผมเรียนมา
เรื่องน้าน้อยอย่าเดินมาคงใจประสงค์
ก็ตั้งเขาหวังในกาแง หน้าแดงพักมาพัดโดดเรื่องของคนเรียนมาให้หน้าเสียไว้
คนมาพันโดด เยี่ยมใครค่าลงน้ำข้าวไม่ไปที่ไทยแค่
บ้าน พ่อแม่เอิญเอิญซอยคนไฟยังไม่ไถไถหน้าสู่วันก็เคยเว้นสู่วันก็เคยเว้น
เอาฟ้อนหวานหวานฟ้อนหวานหวานพี่น้อง วายนิรุบลเพชรบ้านแพง กับพระเอกสร้างจักรพันธ์เพชรบ้านแพงนำลำเพลินมวลมวลมาฝากตอนพี่น้องค่ะ ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะสวัสดีพี่น้องอ้อขอเฮาเด้อสวัสดีพี่น้องขอนแก่นอย่างเป็นทางการค่ะ เด้อ จึงพี่ใจเรื่องหน้าไม่สาวผู้นางมานอนตามชม นั่นเจ้าพ่อมาตั้งลูกพวงแม่ตาใจชมลอยล่องวารีเกียรติโมโตมันจากหน่อยอาบน้ำสนุกใจกระโดดตีลังกาโอ้ยพวกผมพินขึ้นมาผูกไม่เกียดจะดังจะจะรบกวนแมงระงังหน้าพออยากลงนึกอยากมาโทษโลกแรงไม่ชวนสุดแต่ละสายแขนคู่ควรพ่อพวกใหญ่ห้อยหวนว่าสุดเป็นอย่างกัน
สัญญาร้องไปทำน้องพันโทสัญญาร้องไปทำน้องพันโทปวดตกลงหน้าทองความผ่านสุเย็นใจรถเต้นละเห็นละคนปัดไปเดียวละไปหน้าเนินเมืองผู้ของดาวงามไหลเองอีสานเฮาเอิ้นเป็นตาทองเที่ยวเมืองโยนต่อเวลาคำคอยสาวน้อยมาหวนทุกสิ่งล้วนทองขึ้นแดนกลางน้ำตะการใจชายอย่าไปไข่งามดีวิ่งมาน้อยมาใส่แม่ทางเกียรติเยี่ยมมาคนจนแท้แต่ทองไอ้และน้องปาดฟ้าคารอนเนื้ออ่อนในใจแจ่มใสเรื่องลาพักหน้าน้อยราเดินมาตรงจุดประสงค์ก็ตั้งเขาหวังอะไรมาแง่ถึงหน้าแรงพักเข้ามาพัดเดือนหัววนเวียนมาไทยนาเตรียมไว้เตรียมแผ่ข้าละลงราข้าไม่ไปที่ไทยกันพื้นผืนผ่านคนเกินพ่อแม่เอิญเอิญซอยคนไฟเกี่ยมค่อยไปไทยนาสู่วันก็เคยเวนสู่วันก็เคยเวน
นี่คือรูปแบบลำเพลินของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากไว้ในความรักความเมตตาของพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่น และก็แฟนๆจากทุกๆสถานที่ครับ